วันนี้จะมาลองถอนยอดจาก TikTok Shop ดูที่เราปักตะกร้าไว้หน้าช่องอีกช่องหนึ่งนะ กดถอนเงินถอนยอดคงเหลือ แล้วก็มาเลือกวิธีถอนเงินนะว่าจะเอาเงินเข้าทางไหน เราจะใช้เข้าทาง ทรูมันนี่ นะ เพราะว่าได้เงินไว ค่อยมาถอนเข้าธนาคารอีกทีหนึ่ง ใส่เบอร์ ทรูมันนี่ ของเราลงไปเลย เราจะถอน สองร้อย เป๊ะๆเลยนะ ก็ใส่เลขไปเลย สองร้อย แต่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมด้วยอ่ะ มันก็จะทำให้เราต้องเพิ่มเงินมันถึงจะได้ สองร้อย แล้วก็จะใส่ไปเอาตามที่เหลือทั้งหมดนะ นี่ก็ได้ยอดละ สองร้อย เป๊ะๆ มีเศษนิดนึงนะ กดแลกไป รอดูว่าจะเข้าไหวไหมนะ นะแป๊บเดียวก็เข้าแล้ว
ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆ